สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่องพระแท้ไม่รู้ที่นะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ ยี่สิบแปด นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า ครับ หรือแอดไลน์ตาม คิว อาร์ Code ที่ให้ไว้นะครับ นี้ก็แบ่งปันมานะครับ มาแบ่งปันเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับ เริ่มองค์แรกนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ สมเด็จพิมพ์พระประธานนะครับ เนื้อเก่าๆพิมพ์ลึกๆนะครับ เดี๋ยวส่องดูมวลสารให้นะครับ ซูมกล้องนะครับ ดูครับเม็ดละเอียดมากเลยครับ ครับ เม็ดสีขาวสีแดงละเอียดในเนื้อนะครับ มีเม็ดดำนะครับ ตรงนี้มีบอลนะครับ ดูรอยเม็ดมวลสารที่จะหลุดนะครับ นี่ครับ นี่เม็ดแดงชัดเจนเลยนะครับ นี่ครับเม็ดมวลสาร ชัดเจนเลยนะครับ มีรอยปีกข้างนะครับ ตามสูตรที่เขาว่าดูสมเด็จวัดระฆังกันนะครับ องค์นี้คิดห้าร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ หัก เอ่อคลิปก่อนหน้าเคยลงไปแล้วนะครับ แล้วมีคน สั่งไว้แล้ว แล้วก็ ส่งไปให้ที่บ้านแล้วก็ลูกค้า ไม่ได้อยู่รับนะครับ ก็เลย ตีกลับมา รอบนี้ก็เอามาลงใหม่นะครับ สมเด็จวัดเกตชัยโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ สภาพหักเก่า ซ่อมเก่านะครับ ซูมให้ดูเนื้อนะครับ จะเป็นดูครับ รอยหักนะครับ มีทองเก่า มีรักเก่า ทองเก่านะครับ นะครับ มีรอยฝนข้างนะครับ ฝนหลังฝนข้าง นี่ครับ มีมวลสารนะครับ มีครบนะครับ เม็ดดำเม็ดขาวนะครับ เนื้อจะยังไม่เปิดแล้วก็ไม่เปิดมากนะ เปิดแค่ช่วงด้านหน้านิดนึง หักเก่านะครับ องค์นี้แบ่งปันนะครับ เอาหนึ่งพันพร้อมส่งนะครับ วันนี้ว่าทุนมาสูงนะครับ องค์นี้ รายการต่อไปนะครับ พระสมเด็จเหมือนกันครับ เป็นพิมพ์พระประธานนะครับ เดี๋ยวจะส่องให้ดูมวลสารนะครับ มวลสารก้อนโตนะครับ เนื้อแตกรายงานนิดๆนะครับ มีนะครับเม็ดแดงนะครับ ดูด้านหลังนะครับ เม็ดขาวเม็ดเทานะครับ รอยยุบรอยหดนะครับ ตามกาลเวลานะครับ เม็ดดำก็มีนะครับ เม็ดดำนี่ครับ ยังไม่ลอยตัวขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นสภาพใช้จะลอยมากกว่านี้ครับ ใช้มาหนักจะลอยเยอะครับ สมเด็จตรงนี้คิดห้าร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็น พระสมเด็จ หกชั้นนะครับ นอกพิมพ์นะครับ ลงกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับ ครับ องค์นี้นอกพิมพ์นะครับคิดห้าร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ ขี้เบ้าเต็มนะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ มีช่อ เดี๋ยวให้ดูเนื้อนะครับ นี่เป็นขี้เบ้าที่ว่าติดมากับองค์พระนะครับ ติดมาแน่นมากนะครับแกะไม่ออกองค์นี้คิดห้าร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระสังกัจจายเนื้อสำริดนะครับ หนักมากเลยครับ ไม่มีกิ่งนะครับแต่พระองค์นี้หนักมากนะครับ ซูมให้ดูนะครับ นี่เป็นผิวหิ้งเลยครับ องค์นี้เหมามาจาก บ้าน ในตู้เซฟเลยนะครับ ถ่ายรูปตู้เซฟมาแต่ว่ามันอยู่ในเครื่องที่ไลฟ์อยู่นะครับ เลยไม่ได้เอาลง นี่ครับมีขี้เบ้าติดเลยนะครับ เนื้อย่นเลยนะครับ ย่นเป็นตะแกรงเลยนะครับ สนิมเต็มองค์นะครับ ขออนุญาตส่องแป๊บนึงครับ อ๋อ ตรงนี้ที่ว่าเห็นเป็น จุดขาวๆนี่ไม่ใช่ขี้เบ้านะครับ เป็นเนื้อด้านในนะครับ เป็นเนื้อด้านในที่เปิดขึ้นมา เนื้อสำริดนะครับ องค์นี้คิดพันห้าพร้อมส่งนะครับ หนักมากจริงครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะครับ เป็นเนื้อแร่ครับ มีโอนะครับ ออกแนวเนื้อแร่นะครับ มองไม่เห็นเลยครับ องค์นี้คิดห้าร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ อันนี้เป็นขุนแผนสะกดทัพนะครับ พระขุนแผนสะกดทัพหลวงพ่อ เอ่อ ทาง ทางชลบุรีครับ ผมลืมชื่อไปแล้ว ท่านดังมากครับ ถ้า ถ้ารุ่นแรกๆนี่แพงมากนะครับ นี่เป็นรุ่น รุ่นสองนะครับ ขุนแผนสะกดทัพเนื้อขาวนะครับ องค์นี้คิดแปดร้อยพร้อมส่งนะครับ แล้วแต่เนื้อนะครับ เนื้อขาวนี่ เป็นพันเหมือนกันนะครับ สวยๆเป็นพันนะครับ เนื้อดำเนื้อม่วงนี่ก็จะลดลงมาอีกราคาหนึ่งนะครับ ผมลืมวัดละ เดี๋ยวก่อน ขุนแผนสะกดทัพหลวงพ่อแป๊บหนึ่งนะครับ ขุนแผนสะกดทัพ หลวงพ่อยงยุทธวัดเขาไม้แดงนะครับ ต้องเปิด Google เมื่อกี้นะครับ พอดีว่า ได้มาก็ยังไม่ได้ ค้นหาดูนะครับ แต่ว่าคุ้นๆอยู่ว่าเคยรู้จักแล้วก็เคยได้มานะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญหล่อเนื้อโลหะ ทองเหลืองนะครับ หลังยัน หลวงพ่อกึ๋นวัดดอนยานนาวานะครับ องค์นี้คิดสามร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ สนิมเต็มๆนะครับ ส่องให้ดูสนิมกันนะครับ มีทั้งสนิม เขียว สาแดงขึ้นตามองค์นะครับ เนื้อโลหะจะเก่ามากนะครับ ถึงจะขึ้น สาแดงเป็นเม็ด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 แบบนี้ได้นะครับ องค์นี้คิดห้าร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นสมเด็จ เจ็ดชั้นมีหูนะครับ เม็ดมวลสารนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ เห็นหลังดูนะครับดูหลังนะครับ องค์นี้คิดสามร้อยพร้อมส่งนะครับ เพื่อนๆสนใจองค์ไหนสามารถแคปรูป ส่งมาทางไลน์ได้เลยนะครับ ไลน์นี้เลยนะครับ แอดไลน์ สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับเปิดโทรศัพท์เปิดไลน์สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ ช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้าครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ สนใจองค์ไหนสามารถแคปรูปตามวิดีโอที่ทำไว้เลยนะครับ ถ้าส่งมาได้เลยครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ